Wiphavan Channel นะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมบ้านพร้อมที่ดิน เนื้อที่สำหรับที่ดินเปล่านะคะ สามไร่ สามงาน ยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ส่วนบ้านนะคะเรามีอยู่ สอง หลังด้วยกันเลยนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ พร้อมอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าหากลูกค้าต้องการที่จะมาปรับปรุงรีโนเวทนะคะ ตกแต่งให้สวยงามก็สามารถทำได้เลยนะคะ เพราะว่าทำเลเนี่ยดีอยู่แล้ว อยู่กลางชุมชนนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งของแปลงเพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ก็เป็นแปลงที่ดินของเราที่ขายอยู่นะคะ แต่ว่าจะทำเป็นมันสำปะหลังนะคะ แล้วบริเวณด้านหน้านี้นะคะ ก็เป็นถนนคอนกรีต แบบจะบอกว่านี่นะคะ ตรงที่พี่นัทยืนอยู่นะคะ ทุกคน ตรงนู้นนะคะ พี่นัทยืนอยู่ตรงเลยเสาไฟไปนิดนึง แล้วก็รวมต้นมะม่วงตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแปลงมันสำปะหลังนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะยาวไปจนถึง เลยรถที่เราจอดไว้อีกนะคะ ตรงนั้นแบบจอดรถเนี่ยจะจอดตรงถือว่าอยู่ตรงกลางนะคะ แต่เราต้องเลยไปอีกนะคะ เป็นบ่อน้ำอีกสองบ่อ ก็คือเนี่ยค่ะ เป็นอาณาเขตแปลงที่ดินแปลงนี้ทั้งหมดเลย คือเนื้อที่แบบหน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเมตรนะคะ มีโฉนดคุดแดงนสสี่จอพร้อมโอนนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านสวนการเกษตรนะคะ แต่ว่าไม่อยากจะปลูกบ้านใหม่นะคะ ก็เรามีบ้านให้แล้วสองหลังนะคะ ลูกค้าจะมาอยู่กับครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าจะมีญาติๆนะคะ หรือจะชวนเพื่อนนะคะมาซื้อด้วยกันนะคะ หารสองก็ยังได้เลยนะคะ เพราะคุ้มมากๆนะคะสำหรับที่ดินพร้อมบ้านแปลงนี้นะคะ สนใจโทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อุ๊ย เขามีน้องหมาตรงนี้ด้วยนะคะนี่นะคะทุกคนค่ะ สนใจนะคะ อย่าลืมโทรหาแหม่มนะคะ ติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์หกสาม แปดสี่หนึ่ง สองหนึ่งแปดแปด นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ